ย่อเบิ่งเนี่ยย่อได้บ่
ได้ไหม
ไอ้ก้นนี่สิย่อได้บ่ได้ติ ยังบ่ได้เคยอันย่อแบบนี้เทื่อได้นี่ครั้งแรก
ไปซื้อมาย่อกว่า
ฮะ
เนาะซื้อสลุงมาย่อกว่า
สรุปมันย่อได้ลองอีกจ้ะสิมานบ่ สองเทื่อสามเทื่อ
รวยใช่ใช่เนาะ
เฮ้ย
เด้
เด้
สองตัว
เฮ้ย
สองตัวแล้ว
อันนี้ปลาขาว
หมาน
ปลามุ่นน้อย
ปลาขาวน้อย
หมานอยู่เด้ว่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อเช้านี่ก็ ลงมาอีกรอบพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีสิมี FC เพิ่นก็สิว่าอยู่ดอกเนาะตามหลังกันลงมาเรื่อยๆเพิ่นว่าเนาะก็อดสาเบิ่งไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็น อย่างเช่นตอนนี้ก็มีน้ำมากพี่น้องน้ำลายเนาะ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกันอีกพี่น้องเอ้ยลงมาทาง ยาปลาอีกเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้เฮามากะ น้ำบ่ได้หลายปลานี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้ำกำลังมา ก็มี เห็นแม่ตู้เพิ่นตึกปลาอยู่เนาะไปเบิ่งเบิ่งบางทีเพิ่นได้บ่เนาะได้ไปเบิ่งไป ลงเบิ่งให้ลุงใหญ่เพิ่นเป็นมือกล้องให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย มื้อเช้านี่ยังน้ำ ไหลออกอยู่มานี่ไหลเข้าแล้ว มาไวเติบได้นี่เนาะ มาถือว่าไวอยู่ด้วยมื้อเช้านี่เขามายังบ่ได้หลายปานนี้ ได้บ่ป้า มากะมา อ้าวเขาเห็นแต่นั่นคือไผค่ะ
หางเต็ด
ตั้งแต่บ่ ตั้งแต่นั่นได้จ้ะ
ฝึกอยู่นี่
โอ้ หลายแท้นี่
หางเต็ด
น้ำหากะมาเลย
นี่ไง
น้ำหากะมากินนี่
มามื้อเช้านี่หามายังบ่ทันนั่น
เอาลงมายังบ่ได้
นี่ปลาซิว ปลาซิว
ปลาขาวมุ่นเนาะ
ปลาขาวมุ่นปลาซิวเข้ามายามมันนี่ก็ได้อันนี้แหละ ได้ปลานี่แหละ
โอ้ทางนั้นก็สองตู้
สองตู้
<laughs> น้ำกำลังมาน้ำกำลังมา
ได้อยู่บ่ตู้
เออแต่เช้าพุ่นนำบุกเลยเนาะ
บุกแต่ว่านี่มัน
บุกแต่วานนี่มาใหม่ได้นี่นะ เอามายามก็บ่ได้
น้ำมาใหม่เลย จะมาแต่เหิงหรือว่าเจ้าน่ะ
สองตู้นั้นมาละแต่หึกแล้วนะ ว่าย่อลิ้นจังได๋ก็มา
น้ำหากำลังสิมาบ่ ให้ไปตู้นั่นคือเอิ้นมาตึกปลาเจ้านี่ เบิ่งป้าหายาเบิ่งนี่ หาย่อเบิ่งนี่ ย่อได้บ่
ได้ไหม
ไอ้ก้นนี่สิย่อได้บ่ได้ติ ยังบ่ได้เคยอันย่อแบบนี้เทื่อได้นี่ครั้งแรก
ไปซื้อมาย่อกว่าเนาะ ซื้อสลุงมาย่อกว่า
สลุงมันย่อได้บ่ บ่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่เคยเฮ็ดวะ
ย่านว่าบ่เคยย่อติ
บ่เคยย่อ ย่อได้บ่ อึ๊บ อ่ะจ้ะ
คันเพิ่นหักซะ ทันดอกย่อช้าบัดนี้เนาะ
อ้าว นักก็นักเนาะ อ่านบ่มีจ้ะ
เฮ็ดน้ำคนย่อนี่
บ่มีปลาไปจักอันนี้
บ่มีปลาเลย
เฮ็ดน้ำคนย่อ
คือว่าแม่ตู้อันเมียเขาบ้านนี่เลย เรามาอันนั้นเลย
เราไปติดนาเราไป
เออ เราลง
มาเบิ่งน้ำนี่เนาะ มื้อเช้านี่เนาะ
เราเฮ็ดบุญน้ำลาย
ย่อ เจ้าบ่ย่อเรื่อยก็บ่ได้แล้ว
นั่นเด้อว่าซะ เอาลงอีกจ้ะ สิมานบ่ สองเทื่อสามเทื่อ
ร้อยใส่ใช่เนาะ
เฮ้ย
เย้
เย้
สองตัว
ใส่
สองตัวแล้ว
อันนี้ปลาขาว
หมาน
ปลาม่วนน้อย
ปลาขาวน้อย
หมานอยู่เด้วะ
เอาลงอีก
2 บาทนึงเนาะ
ซื้อสลุงให้เพิ่นอยู่ ซื้อสลุงให้เพิ่นย่ออยู่
มันลงหุ่นม่วนอยู่ดอก
เนาะ
เออ นี่ปลายังบ่ทันลง
ปลายังบ่ทันลง
ปลายังขึ้นไฮ่ขึ้นนาอยู่
ปลายังขึ้นอยู่ไฮ่นาพุ้นเด้ แต่เฮามื้อเช้ามื้อวานนี่ก็ยังได้นำไฮ่นา ปลาขาวนะ
เมื่อวานนี่
น้ำห้วยบ่ได้ได้ได้ น้ำห้วยบ่ค่อยถืกน้ำห้วยนะ
โอ้ย เดือน 9 เดือน 10 เลยมันกินดอกเขาเลย เออ ลงแล้วบาด
แต่ว่านั่นก็บ่ทันได้นี่เนาะป้าเนาะ
ถืก
ย่อขึ้นนักช่ำเนาะ
นักอยู่แล้ว กระดุมน้อยได้อีก กระดุมใหญ่แฮงนักกว่านี้
มันยังตู้ได้ยังเจ้าน่ะ
โอ้
เออ
ปูบ่ เนี่ยเฮาตั้งไว้ใกล้เพิ่นจ้ะ ตั้งลงพี่จ้ะ
ตั้งรัดเนี่ย ห้วยบงพุ่น
ใกล้ๆ กัน ห้วยทราย สองตู้นี่
เอาลัดเนาะ
ลัดกับผู้หนึ่งลัดเทิงแหละ โอ้
นี่ถืกอีกเลย
ปลาน้อยนะ
ยังแต่บ่มันบาดแต่บิดแล้วนี่ ได้เทื่อโตเทื่อสองสิได้เนาะ
เนาะ สะดุ้งเนาะ ได้นี่เด้อ บ่แม่นยามมันลง
กะโหเมาแน่วะ
ยามมันลงนั่น
ยามมันลงน่ะม่วน
เออ
ยามมันลงในช่องสิมานอยู่บางช่วง
ยามแล้งไปย่อเอาอยู่วังซื่อพู้น
โตกเอา โตกเอาเด้อ ยามมันลงมันออกไปให้นาเลย
เออ
เมื่อวานนี่กะทางอันไฮ่ใหญ่เฮานั่นมันลงท่อลงห้วยสิได้เฮาเปิดลงนะ ได้กินน้ำนั่นแหละ
งามซะมันลงนะ ปลาขาว
ปลาขาวมุ่นนี่เด้อ
เฮาเปิดมันลงน้ำท่อได้
นี่นี่
โอ้
โตนี่
เทื่อละโต
เนี่ย
เทื่อละโตได้เนาะ มันบ่มี มันทันได้ปลาลงเหรอวะ เฮ้ย
พอได้ซำนี้นะ
เอาลูกกลางก่อน <laughs> ให้มันไหลไปพัดมันไปใส่นั่นของเราเฮ้ยเนาะสิลงไปอันนั่นให้เรา
ปีที่เก้านั่นเขามันลงน่ะกับพ่อก็ดุเลย
เอาลัดห้วยสิบ่ได้บ่ บ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้เลย มันไปที่ว่า
น้ำหลายโพดเลย
มันแห้งแล้วก็มัน
มันแห้งเนาะ
มันตึกบ่ได้ เออ ผัดจะดุ้งไป
ต้องเฮาก็ต้องตึกบนน้ำมงบนสิแหละ
ไอ้ตัวทองบริขาดดอกปลาน้อยนะ
นี่ เนาะ ได้เทื่อละโตเทื่อละซอง พูมเอา
มันเวิร์นเขาพี่มันสิลงหน้านี่ได้ นี่มันกิ้วเขานี่น้ำมันกิ้วเขานี่มันสิลงหน้านี่
มันหลายแล้วน้ำมันหลายแล้ว
น้ำมาหลายเลย
เมื่อเช้านี้เฮามาเช้านี้ยังไม่ได้หลายป่านนี้เลย
มายามเทื่อแรกได้เฮาก็ไปยามเบิ่ง
บ่ได้จักนั่นซับ
ได้บ่
บ่ได้จักโตซ้ำเมื่อเช้านี่ได้แต่หอย
เมื่อวานนี่ได้ พอได้อยู่วานนี่พอได้กิน น้ำข้าวลาย
คันมีปลาข้อกะแล้วแหละ
บ่มีบาทนี่นะบาท
บ่ถือว่า
คันว่ามีปลาข้อกะย่านเต้นขวมอยู่ยอนักซับ
ฉันนี่ว่านะ
เพิ่นย่อไว้อยู่เนาะ
ปลาใหญ่ทั้งนักกว่านี้
เนาะเอาโกแฟมันแล้วนี่ไปปั๊บไปเอาไปยาเบิ่งตรงเฮาก่อน
ย่อไว้เลยเอาลงเขาเดียวเพิ่นย่อลงเขาเดียว
บ่เจ็บแอวไปวัดบ่นี่ เนาะไม่ตู้ดิ <laughs> แข็งแห้งแค่ตู้บ่ ไป
จักดอกเพิ่นเคยย่อเลย
เบิ่งอันนั้นเฮาก่อน มาแต่ ปะไว้ถึงเติบเลย โอ้ทั้งสองตู้เพิ่นก็ย่อ บับบับอยู่เก่งเด้เพิ่นก็เนาะ ถือว่าแข็งแห้งอยู่เด้
มือเพิ่นเว้นได้กันได้นอ
<laughs> จักได้เธอโตเธอสองสิได้ติ
ได้บ่ได้บ่จักแล้วเนาะ อ๋อผัดเข้าไป
ปวดนี่แหละเนาะ ปวดย่อนี่แหละบาดถึกบาดบ่อนั่นแหละ
บัดโตบัดชอบ่รู้ครับ น้ำกำลังมา
ไปเบิ่งนั่นเฮาไปเบิ่งทาง หน้าเฮาบัดนี้
ไปลีเฮาบัดนี้พยายามลีเฮา
ดีเฮา คุณนี่พี่น้องเอ้ยทั้งทีอันนี้เนาะ
น้ำเข้า
น้ำเข้านั่นก็เลย บ่ได้ปลา ย่อสะดุ้งน้ำเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เคยย่อสะดุ้งจักเทื่อเนาะเคยมีนะจ๊ะเคย ใช้เจ้าว่าหางแตนกินนี่เฮ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ตกเมื่อกี้นี่แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอน 10 โมงกว่าๆนี่แหละเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยเลยพากันลงมา ทาง ดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าพาเปิดพาเบื่อกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งซาเบิ่งไปก่อนบัดช่วงได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องเอ้ยปลาก็ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาฮอดเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบเด้อเนาะไปฮอดก่อนพี่น้องเอ้ยยังอีกจังหน่อยเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยคืออันคืออันนั้นแท้นี่
น้ำผมทางอีเลย โอ้กำลังมาเข้ามา
คือบ่แห้งแท้นี่ น้ำกำลัง เริ่มมา
โอ้ย
แต่ว่าแย่งเฮาอีกแล้วครูเลยน่ะ
แง่คือแท้
<laughs> มันลั่นพืชเดี๋ยวไปจัก
ปักมืด
มายามเลยบ่ มา ข่อยสิลงไป
แยงคู่
สิลงไปเองมา
แยงคู่คือบ่อยากมั่นใจปานใด
ย่านมันสอดลุ่มเลย
เออ ย่านมันดันคือ
โอ้ ขึ้นห้องบ่ได้นี่
จับเนี่ย จับขึ้นแล้ว ปลาได้ครับ
โอ๊ย แล่นไปไสเด้
เอาขึ้นมาป้อขึ้นมาก่อน
น้ำบ่ได้หลายปานนี้เนาะ
เหยียบเนี่ย
ยังวะ
เออ แล้ว แล้ว แล้ว
เฮ้ย บักใหญ่เลย ไม่ได้บักใหญ่
โอ้
เฮ้ย นั่นบ่ดิ เฮ้ย ทางมา
เออ ประมาณใช่ปะ ก็ถูกเนาะ ไปหาที่ จั่งใดวะ บัวบ่ คือรุ่นก่อนเนาะ
เบิดปลาแล้ว
ปลา
เรื่อย ถ้ายามมันลงเด้อ เดือน 11 12 โอ้ น่ะ เอาเข้ามานะ
เอา
เฮ้ย หาบ่เห็น หาปลาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เด้ หมานอยู่เด้เนาะ
ครับ เดี๋ยว
นี่ หมานหมาน
นี่ ให้ใช้ดินปลาขาว บ่บุ้มดิ ปลาขาวงามซ้ำเนาะ พอดีปิ้งเลย
อันดินบุ้มที่นี่ได้อยู่ไส
เอ้า ไปทั้งพุ้นแล้ว ปลาดุก
ปลาแม่นบ่
โอ้ ไปพุ้น
แม่นบ่ปลา
ปลาดุกว่าอยู่ อยู่เท่าโตน
โอ้ อันนี้ยังปลาดุกใหญ่
ประมาณแท้ เป็นจั่งใดเนาะ
ย่านนั้นว่า
ว่าสิ ว่าสิแปลงใหม่อยู่ หากน้ำบ่บกจักเทื่อ
ดุเด้อจัก
น่ะ ได้เทื่อโตเทื่อซอกปลาขาวก็ มันบ่สมควร สมควรเลย
โอ้ เอาได้บ่ อุ้ย บ่ได้แม่นปลาดุกเฮ้ย
มันยังค่ะ
ได้ปลาใหญ่
ปลาใหญ่แท้
ปลานิล
ครับ ไปดิ แม่นปลานิล
เอ๊ะ ก็แม่นแหละ
นี่ ปลากินหญ้า
แม่นบ่
ปลานั่น ปลากินเล็บบ่
เอ้ย
นี่ปลาดุก กินเล็บ
แม่นบ่ปลากินเล็บบ่ อันนี้จะกินลูกดีเนาะ
ปลาขาวมันเนาะ
หันออกไปที่มันบ่ได้จักปลาเด้
ปลาขาวมันนะ ปลาอันคนมาปล่อย ซื้อมาปล่อยมาเลี้ยงเนี่ย ปลาดุกมันไปผู้ใดกินเนี่ยนะ เจ้าเลย
เอ้า ปลาดุกบ่นะ
แม่นบ่ตัวนี้บ่
เอ้า มีจักตัว
เท่าแล้ว ย่านว่า
ที่ปลาดุกตัวเดียวนั่นน่ะว่า เพื่อมันแล่นกลับขึ้นน้ำจังเนาะ ดึงน้ำบ่แพ้อีกวะ
เคลียร์มันก็เจือดีกว่า
ไป
เคลียร์ออกเจือ
หมดแล้วน่ะ
สะเอาแล้วก็ปีดลงแล้วนะ แล้วสิจับขึ้นมาเนาะ สะเอาปลาแล้วก็ปีดขึ้นแล้ว
คือปลาซิว ปลาซิวซ้ำมันย่อน้ำสะดุ้งที่นี่แล้วเนาะ
มันน้ำมันก็คือว่าแห้งอยู่
มันนั่นพืช
ปลาบ่เข้าว่ะ เฮ็ดจั่งใด มันก็มันรั่วอยู่พื้นบ่ น้ำบ่บกจักเทื่อ ว่าสิมาแปลงอยู่ ว่าสิมาเลาะเบิ่งอยู่ เอาผาตาดมาใส่ใหม่ว่ะ
ตำปลาน้ำ
บ่ได้เลย บัดยามปลาลงเป็นอยู่นี่ โอ้ย ตายโลด
บ่ได้กินแล้วนะ
เสียชื่อเสียเสียงหมดแหละ
มีชื่อมีเสียงอีก
โอ้ หาปูหาปลากินเนาะ เฮ็ดตอดเฮ็ดหลีมันต้องได้กินปูกินปลาแหละ สิมาเอา
น้ำไม่ได้กินเอาไว้นะ
ดึงมาอยู่ ทางปู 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 เจทางนั้นเบิ่งอ่ะ
ฮะ
เจทางนั้นนะ เบิดบ่ แล้วก็ล้างลง
ไปน้ำหนัก
เออ ล้างแต่ขาเนี่ยออกก่อน มันจะขี้เหงื่อ ล้างออกเจือนี่
ก็มีอยู่ก็
บ่ได้จังเบิ่งอันนั้นน่ะ มัดทางนี้ก่อน เป็นจั่งใดวะ มันรั่วบ่ หากปลานี่มันแตกออกข้างแล้วเนาะปลา มันน้ำกำลังเริ่มเข้านาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หากะบกมื้อวานนี่ เข้ามาอีกแล้ว ฮะ น้ำแตกออกข้างมาแล้ว มันท่วมแล้ว โอ้ ออกไปทางพุ้น โอ้ น้ำมันก็แห้งอยู่ ต่างแต่แยงมันฟูนี่นะ เนาะ แต่เก่าแยงมุดลงโลดใด คือชุดก่อนนี่นะ มันดันพื้นแฮงบ่ บักขี้เหงื่อคือถืกกูบาด
จะบ่มัดมันอยู่วะ
ฮะ
ฮะ
หยัง
ยันว่ามัดมันหลุด
มัดแบบนั้นแล้ว
ยันว่ามันหลุด
หลุดเหรอ
หลุดไปมายามมันพอแฮงไง
ว่ามัดแน่นเลย
เอามันหมดนะ
โอ้ย ก็มัดหิ้งเขามันแน่นเลยเนาะ นะ ได้ดอกปิ้งหนึ่งบาทนะ ปลาขาวมัน ปลาดุก ได้ดอกปิ้งหนึ่ง ตัวใหญ่เติบตัวนี้ เมื่อได้ปิ้งกินแล้วมันจังมันใหญ่มันตาย หากินเนาะ
เอามามัดกันว่ามันหลุด
เอาขี้เหงื่อลงเบิดดีกว่านะ
เดี๋ยวเด้
โอ้ โยกอยู่ จับไหล่ลง โอ้ย น้องเอ้ย ปลา ปลาเบิดแต่บ่ คือบ่ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ เปลี่ยนมือให้ลุงใหญ่มัดก่อน ย่านว่ามัดบ่แน่น ย่านว่าออก ปลาเข้ามาออกไปเบิดแฮงแล้ว ซ้ำปล่อยไปแล้ว ฝนยังบ่หยุดอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะ
น้ำเข้ามา ไปที่บ้านนี่เนี่ย
เริ่มเข้ามาแล้วติ มาเมื่อเช้านี่ยังบ่ทันเข้าอยู่ มาตอนนี้เข้าเลย ฝนจักหน่อยก็ท่วมปลายเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยามใดก็ท่วมแต่นะ บามื้อ บามื้อท่วม ตอนนี้ก็กำลังเริ่มนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเริ่มสิท่วมแล้ว ใกล้แล้ว มาอีกรอบนี้คือสิท่วม เพราะว่าเฮามาเมื่อเช้านี่ยังเนาะ มาตอนนี้ตอน 11 โมงนี่ก็พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว ได้ปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ดอกมุกหนึ่ง อันได้ดอกปิ้งหนึ่งบาทนี่เนาะ ปลาดุกกับปลาขาวมันบ่ ปลาซัง ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเด้ โอ้ย ยังเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ ปวดลงมาซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ แต่ละเที่ยวได้พออยู่พอกิน ได้เทื่อมุกเทื่อปิ้ง ก็บ่ได้ได้หลายดอก ปวดจากมา มายามขึ้นไป อย่างเช่นตอนนี้แหละเนาะ ก็บ่ได้หลาย มันบ่ น้ำบ่แห้งหรือว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางดีเพิ่นก็ย่านแต่มันลุพืชนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเห็นช่วงบ่ช่วงแฮงปานใดเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย กลับเมืออีกก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนสักหน่อยพุ้นแหละจั่งได้มากันมาอีกเนาะ มาหลายรอบหน่อย มื้อหนึ่งสองสามรอบก็บ่ค่ำ เอาพบพ้อกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวหน้ามายามเบิ่งปลาอีก จักสิได้บ่ได้แหละเนาะ หากมาเรื่อย ว่าตอนนี้ก็ยามไปแล้ว ได้ดอกปิ้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาอีกบาดหน้าอีกเนาะ ลุ้นไปต่อไปอีก มาพบพ้อกันอีกเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ พบพ้อกันเด้อเนาะ สบายดี สบายดี